สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้นะคะ ลายนี้ก็จะเป็นลายดอกบัวจิ๋วนะคะ ลักษณะดอกจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เป็นดอกที่กำลังบานนะคะ ลายนี้เราจะใช้ริบบิ้นเพียงแค่สามเส้นในการทำนะคะ เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นลายนี้ไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้เลย น่ารักทุกสีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้ม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีแดง อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำลายนี้ แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็เหมือนเดิมเลย จะเลือกใช้เป็นของตาละคังนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นริบบิ้นแบบเนื้อทราย เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนทั้งหมดสามเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ แปดสิบ เซนติเมตร จากนั้นนะคะเราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมนะคะ แบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย เราจะพับริบบิ้นนะคะเหลื่อมกัน นี่นะคะ ประมาณนี้ เราจะวัดจากปลายริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ให้ได้เท่ากับหนึ่งนิ้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดตรงกลางของริบบิ้นให้เป็นรอยพับไว้นี่นะคะ แบบนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นนะคะ เส้นที่เป็นด้านยาว นี่นะคะ เอาขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน แยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมา ตั้งไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่สองมาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่งเอาเส้นที่สามนะคะ จับขึ้นมาแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ นี่นะคะ เราจะสอดริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย จับกลางออกล้วงเอาเส้นที่สองขึ้นมา จากนั้นให้เราจัดนะคะ ให้ริบบิ้นกระชับเลย แล้วก็ดึงนะคะ ทั้งสามด้านพร้อมกัน นี่นะคะ พอกระชับดีแล้วเราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนูนขึ้นตรงกลางแบบนี้ ในขั้นตอนนี้เราก็จะตรวจสอบดูริบบิ้นของเราอีกทีหนึ่งนะคะว่าเส้นที่เป็นด้านยาวนะ เราเอาขึ้นมาไว้ด้านบน ครบทั้งสามเส้นหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ครบเราต้องทำการเปลี่ยนใหม่ก่อนนะคะ เพราะว่าในขั้นตอนสุดท้ายเราอาจจะเหลือริบบิ้นเป็นเส้นยาวเส้นสั้น อาจจะไม่พอสอดเก็บได้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็นหกเส้น ก็จะเริ่มจาก เส้นสีเหลืองนะคะ เราจะพับขึ้นไปด้านบน แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เอาเส้นด้านบนสีแดงนี้นะคะ พับลงมาด้านล่าง แล้วก็กดนะคะให้เป็นรอย เสร็จแล้วด้านขวามือสีส้มนี้นะคะ เราก็จับโค้ง จับโค้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำมาสอดเข้าไป ในเส้นสีเหลืองนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดึงริบบิ้นให้กระชับเลย แล้วก็กดนะคะให้เป็นรอยเหมือนเดิม กันริบบิ้นจะเลื่อนหลุดนะคะ ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถใช้เป็นเทปใส แปะรอบข้างบนตรงนี้ไว้ได้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำให้เป็นเหมือนเอ่อทรงแอปเปิลลูกเล็ก ก็จะมาเริ่มจากเส้นสีเหลืองนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ นี่จับไว้ลักษณะนี้เลย แล้วก็เอาเส้นที่สองฝั่งขวามือขึ้นมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง เราจะทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามเส้น แล้วทีนี้นะคะเราก็จะปล่อยเส้นแรกก็คือเส้นนี้นะ เราจะปล่อยลงมาแบบนี้แล้วก็เอาเส้นที่สี่นะคะ สีเดียวกันนะคะ ขึ้นมาทับแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สองสีแดงนี้นะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่ห้า สีเดียวกันนะคะ ขึ้นมาทับ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สามเส้นนี้วางลงแล้วก็เอาสีเดียวกันนะคะ ขึ้นมาทับ นี่นะคะ แบบนี้ ทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามเส้นเลย ข้างหลังเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว ต่อมาเราจะมาสอดล็อกริบบิ้นกันนะคะ ก็จะมาเริ่มจาก เส้นแรกเหมือนเดิมก็คือสีเหลืองตรงนี้นะคะ เราจะวางริบบิ้นลงไป แล้วก็เอาเส้นสีแดงเส้นที่สองนี้นะคะ จับริบบิ้นถอยมาข้างหลังหรือว่า จับโค้ง แล้วก็นำมาสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนะคะ ข้างกันกับเส้นที่เราวางลงเมื่อกี้เลย เสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะ อย่าให้ริบบิ้นของเราบิดนะคะ ถ้าบิดแล้วต้องบิดคืนทรงก่อนนะคะ ต่อมาเส้นที่สามเราก็จับโค้งเหมือนกันเลย แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เบี่ยงออกมารูที่สองแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ดึง แล้วก็จัดนะคะ ให้ริบบิ้นของเรากระชับเลย นี่นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมาเลย ด้านนี้เราจะทำการพาดข้ามริบบิ้นสามเส้น ก็จะมาเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมา อย่าลืมนะคะ เส้นไหนที่บิดอยู่เราต้องบิดคืนทรงก่อน นี่นะคะ หยิบขึ้นมาแล้วก็นับข้ามไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางพาดลงมาแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เอาเส้นที่สองฝั่งซ้ายมือ นับไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางลงนะคะ ริบบิ้นก็จะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็ข้ามสามมาเลย เสร็จแล้วเราก็จะเหลือริบบิ้นเส้นตั้งสามเส้นแบบนี้นะคะ เราจะนำริบบิ้นนะคะ เส้นแรก ก็คือสีแดงนี้นะ จับโค้ง จับโค้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำมาสอดเข้าไป ในเส้นสีแดง ข้างกับเส้นสุดท้ายที่เราวางลงเมื่อกี้เลยนะคะ นี่เราก็จะดึง ดึงให้กระชับประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สองสีส้มจับโค้งเหมือนกัน สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งสีแดงนะคะ แล้วก็เบี่ยงออกมา เส้นที่สองสีส้มแบบนี้ แล้วก็ดึง เอาเส้นที่สามสีเหลืองนะคะ จับโค้งแล้วก็สอดเข้าไปรูที่หนึ่งสีแดง เบี่ยงออกมารูที่สาม สีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ตรงนี้เราก็ ดึงนิดนึงนะคะ ให้ริบบิ้นของเรากระชับ พอกระชับประมาณนี้แล้วเราก็จะนำเหรียญนะคะใส่เข้าไป สำหรับลายนี้นะคะ เราไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้ ทีนี้เราก็ดึงอีกทีหนึ่งนะคะ ด้านนี้จะทำให้เราดึงได้ไม่กระชับเท่าไหร่นะคะ เราต้องพลิกกลับด้านขึ้นมา ปึ๊บ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราก็จะดึงได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้นะ เราก็ดึงวนไปเลย ดึงจนกว่าความรู้สึกของเราจะรู้สึกแน่นนะคะ แล้วก็ดึงวนไปเรื่อยๆ นี่นะคะ หรือว่าจะพลิกกลับด้านขึ้นมาตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะ เส้นที่พับอยู่เราก็ดึงออกมานะแบบนี้ นี่นะคะ ดึงออกมาแล้วก็ จัดแต่งอีกทีหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาใหม่ แล้วก็ดึงอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ อย่างนี้ก็คือกระชับแล้วนะคะ ตรงกลางจะไม่เหลือรูให้เราเห็น ทีนี้เราก็จะมาสอดข้ามริบบิ้นนะคะ สองเส้น จับขึ้นมาเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับโค้งแบบนี้เลย แล้วก็สอดข้ามไป สองเส้น หรือว่าสอดไปตามแนวริบบิ้น ตามสีของเขาเลยนะคะ แล้วก็ดึง เอาเส้นที่สองฝั่งขวามือ ก็จับโค้งนะคะ แล้วก็สอดข้ามไป สองเส้น สอดไปตามสีเลยนะคะ ง่ายๆ ทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลย จนครบทั้งหกเส้น พอครบแล้วนะคะ เราก็มาดึงจัดอีกทีนึง เพราะว่าระหว่างที่เราสอดเมื่อกี้นะคะ ริบบิ้นอาจจะเลื่อนออกมา ทำให้ไม่กระชับนะคะ ตัวชิ้นงานของเราก็จะไม่สวยนะคะ พอกระชับดีแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะ เราจะทำการสอดข้ามริบบิ้นสามเส้น หรือว่าสอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ เหมือนด้านเมื่อกี้เลยนะคะ เมื่อกี้เราสอดสอง ด้านนี้เราก็สอดสามนะคะ สอดไปตามสีของเขาเลย ง่ายๆนะคะ นี่ ข้ามสามเส้นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ดึง นี่นะคะ แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็สอดไปตามสีของเขาเลย นี่นะคะ ข้ามสาม เราจะทำแบบนี้นะคะ วนไปจนหมดทั้งหกเส้น เหมือนกันนะคะ พอครบแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ สองเส้นคู่กัน แล้วก็ดึงจัดแต่งนะ ดึงให้กระชับเลย พอกระชับดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำกลีบชั้นแรกนะ ก็จะมาเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับริบบิ้นบิดไปทางขวามือ ปลายชี้ไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับโค้งริบบิ้นลงมาข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ม้วนออกไปด้านนอก แบบนี้นะคะ แล้วก็จะสอดลงไปในรูตรงนี้ นี่นะคะ หน้าเส้นที่เราทำเลย นี่นะคะ สีแดงเหมือนกันนะคะ เหมือนกับเส้นที่เราทำเลย แล้วก็จะสอดออกมานะคะ อ่า ตรงนี้อาจจะสอดออกมายากนิดนึงนะ แล้วก็สอดให้ทะลุออกมาใต้เส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ถ้าสอดทะลุออกมาใต้เส้นสีส้ม อย่างนี้ก็คือทำผิดนะ แบบนี้ก็คือถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็ดึง ดึงให้กระชับเลยนะคะ กลีบตรงนี้สามารถจะแต่งทีหลังได้ เส้นที่สองก็เหมือนกันเลย บิดปลายไปทางด้านขวา แล้วก็บิดลงมาข้างล่าง แล้วก็ม้วนออกไปด้านนอกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดันขึ้นมานิดนึง แล้วก็นำมาสอดลงไปหน้าเส้นนะคะที่เราทำเลย นี่นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาแบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับเลย ขั้นตอนนี้เราต้องใจเย็นๆนะคะ นี่นะคะ ทีนี้นะคะ เส้นที่สามก็เหมือนกันเลย แล้วก็จับโค้ง แล้วก็บิดออกไปด้านนอก นี่นะคะ แล้วก็นำมาสอดด้านหน้านะคะ เราต้องสอดใต้เส้นที่สองนะคะ เพราะว่ามีสองเส้นนะตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้จะมีสองเส้นนะ แล้วก็ดึงทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลย จนหมดทั้งหกเส้นใครที่ทำกลีบดอกบัวได้อยู่แล้วนะคะ ลายนี้ก็สามารถทำได้แน่นอน นี่นะคะ กลีบชั้นแรกก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะมาจัดแต่งกลีบไหนที่ไม่เท่ากัน แล้วก็ดึงจัดนะคะแบบนี้ นี่นะคะ สีเหลืองตัวนี้นะ แล้วก็ดึงแบบนี้ นี่เท่ากันดีแล้วทีนี้เราก็จะมาโค้งปลายขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะเสร็จแล้วให้เราสอดขึ้นไปนะคะ แบบนี้ นี่นะ สอดขึ้นไปแบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาตรงนี้ แล้วก็ดึง ดึงให้กระชับเลยนะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็โค้งขึ้นไป แล้วก็สอด นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันจนหมดหกเส้นเลยเสร็จแล้วนะคะ ข้างหลังเราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาทำกลีบชั้นที่สามกันนะคะ ก็จะมาเริ่มจากทำเหมือนชั้นแรกเลยนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะ แล้วก็จะบิดไปทางด้านขวามือ แล้วก็โค้งปลายลงมาข้างล่าง เสร็จแล้วก็ม้วนออกไปด้านนอกเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็สอดลงไป หน้าเส้นที่สองนะคะ แบบนี้เลยนี่นะ นี่นะคะ หน้าเส้นที่สอง ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาข้างล่าง แล้วก็ดึง กลีบตรงนี้เราสามารถจัดแต่งทีหลังได้เหมือนกันนะคะ นี่เราก็จัดให้บานออก จะได้ดอกใหญ่ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ทำเหมือนกันเลย แล้วก็บิดลงไปข้างล่าง แล้วก็ม้วนออกไปด้านนอกแล้วก็สอดลงไปด้านหน้าของเส้นที่สอง นี่นะคะ ปลายริบบิ้นก็โผล่ออกมาข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ดึง นี่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ทำแบบนี้จนหมดหกเส้นเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงดอกแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะกลีบไหนที่เราดึงไม่เท่ากันเราก็ ดึงจัดแต่งนะคะ เราก็จะหมุนปลายตรงนี้ให้เป็นปลายแหลมนะคะ นี่ แล้วก็ดึงปลายตรงนี้นะคะ ปลายเส้นตรงนี้ นี่แล้วก็หมุนแล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ นี่ พอเราเห็นว่าเท่ากันดีแล้วนะ เราก็จะ มาสอดเก็บปลายริบบิ้นที่เหลือตรงนี้ เราก็จะพับขึ้นนะคะ แบบนี้ ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด ด้านหน้าไปแบบนี้เลย กดตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็สอดให้ปลาย ริบบิ้นโผล่ออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ดึง เส้นที่สองก็เหมือนกันจับขึ้น แล้วก็สอด กดตรงนี้นะคะ ให้ปลายโผล่ออกมา นี่นะ ทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลย พอเราสอดครบแล้วนะคะ ข้างหลังเราก็จะได้แบบนี้ ส่วนปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ ที่เกินตรงนี้เราก็จะใช้กรรไกรตัดทิ้งไป นี่นะคะ เราก็จะดึงออกมาข้างล่างแบบนี้ก่อน แล้วค่อยตัดตรงลงไปแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ดึงลง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกบัวจิ๋วแบบนี้เลย เป็นลายที่สวยแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ ขนาดน่ารักกระทัดรัด เป็นลายที่สวยแล้วก็ทำไม่ยากนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู ถ้าชอบลายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย